วิธีหาสินค้าขายดีภายใน หนึ่ง นาทีทำยังไง ไปดูกันค่ะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ คาโลดาต้า ดอท คอม นะคะ จากนั้นเลือกหัวข้อค้นพบค่ะ แล้วก็ไปเลือกสินค้าที่กำลังมาแรงค่ะ กดเข้าไปตรงนี้ได้เลย แล้วจากนั้นเราก็ไปเลือกหมวดหมู่สินค้าที่เราสนใจนะคะ ยกตัวอย่างความงามและของใช้ส่วนตัวนะคะ คลิกปุ๊บ เราจะเห็นเลยค่ะว่าสินค้าขายดีมันมีร้านไหนบ้างนะคะ ซึ่งรายการสินค้าขายดีตรงนี้นะคะ เราสามารถรู้ว่าร้านที่เขากำลังขายดีณตอนนี้จริงๆเนี่ยเอามาจากร้านไหนเราจะได้ไปดึงตะกร้าของร้านนั้นมาค่ะ และที่สำคัญเรายังสามารถดูได้อีกนะคะ ว่าร้านร้านนี้มีนายหน้ามาช่วยขายมากน้อยขนาดไหนแล้ว ซึ่งส่วนหนึ่งก็จะช่วยทำให้เราอุ่นใจได้ค่ะว่าอ่าร้านนี้เขาน่าจะให้ค่าคอมกับนายหน้าจริงๆประมาณนี้ Kalodata เขาให้เราทดลองใช้ฟรี เจ็ด วันนะคะ หรือถ้าใครอยากได้รับส่วนลดสำหรับการสมัครใช้งานนะคะ ให้กรอกคำว่าครูนอร่านะคะ เค อาร์ ยู เอ็น โอ อาร์ เอ เอช เข้าไป ก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีค่ะ ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม